เธอคือเทวดา เทวดา เทวดา
ยาย นี่ ยายใช่วิญญาณในถ้วยแก้วเมื่อกี้หรือเปล่าวะ
อ๋อใช่แล้วยายเอง
ยายยายยาย ยาย
โอ๊ย ถ้าพูดไม่ออกก็ไม่ต้องพูดก็ได้
พูดไม่ออกนะเดี๋ยวยายก็จะพูดเอง
พี่เทวันครับเราต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อไม่ให้พี่มะพูดในสิ่งที่เขาต้องการนะครับ
แล้วทำไง
สิ่งที่เจ้าอยากรู้นะ ผู้ชายที่ใช่ในอนาคตเนี่ย จริงๆแล้วนะ เขาก็คือ
พี่พี่แทกพี่ไม่ทันแล้วพี่
ไปไหนไปไหนแย่แล้วแย่แล้ว แย่แล้วแย่แล้ว แย่แล้ว
อะไร
ไอ้โกตันสลบเหมือนไม่รู้ตัวเลยรีบไปดูเร็ว
โกตันเหรอ
เออ เร็วเร็วเร็ว
เอาพี่ไปไหน เอา เออเอาพี่ยายสาววันนี้กลับบ้านไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาใหม่นะจ๊ะยายสวัสดีค่ะยาย
หลานหลาน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิเฮ้ยโอ้เฮ้ย
วาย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 แผนการล้มเหลว
นี่พี่มะนายทำลายพวกเราไม่ได้หรอกนะ แล้วถ้าเกิดเหนื่อยจะทำความเร็วเมื่อไหร่ก็บอกจะอภัยให้
ไม่มีทาง เอาแล้วนี่จะยืนยอดเย้ยกันอีกนานไหมไม่คิดจะตามไปดูพลอยใสเลยเหรอ
เออใช่
นี่ ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวก็ฟื้น นี้เนี่ยเป็นยาสลบเจือจางก็เลยไม่แรงเท่าไหร่
เออเขากวงดูหน่อยสิ ไอ้ถุย แม้ด้วยความงกของมันยาสลบนี่ยังมาเจือจางไอ้ถุย
งกจริง
ๆนี่ เดี๋ยวนะ และทำไมเรื่องทั้งหมดมันถึงบานปลายใหญ่โตขนาดนี้พี่เพชรเสียกวง
อ๋อเรื่องนี้ไม่ยากเลยต้องโทษไอ้เพชรให้ไปเอารูปไม่ได้สักทีเลยต้องรุยมาเอาซะเอง
กงกวงไม่กงกวงพูดอย่างนี้ล่ะเป็นเพราะกงกวงตั้งหากวางแผนอะไรมาไม่รู้มันยากแม้ว่ามันเลอะเทะ
เอออย่างนี้ก็เรียกมีสมองหามีไม่ เขาเรียกเซอร์ไพรส์ไว้
ไหนบอกโกตันจะรู้เองไง ฉันบอกแล้วว่าต่อมอคติมันโต แล้วยิ่งมีอำนาจฝ่ายต่ำมายุยงส่งเสริมอีกเนี่ยนะมันยิ่งไปกันใหญ่ ที่หลังพูดอะไรฟังกันบ้างสิฮะพระเทวดาเต็มขั้น
ครับ
อุ้ยฟื้นแล้ว
ว่า
ค่อยๆลุกนะค่อยๆลุก
ไอ้ตันเพื่อนรักคืออย่างนี้เว้ย
เฮ้ย พอมันว่าไม่เจรจาอะไรสินะเว้ยเฮ้ย
ไอ้นี่โกตันฟังพวกเราก่อน
ไม่ต้องมาพูดเลยไม่ต้องมาพูดเลยนี่นี่ว่าขอยินคำขาดนะให้พวกลือทุกคนเนี่ยนะออกไปออกไปจากหน้าเขตลานวัวเนี่ยหนึ่งกิโลเมตร
โอ้โห หนึ่งกิโลเมตรเมื่อยตายเลย
และที่สำคัญนะรีบไปเรียกเฮลิคอปเตอร์มาเลยไปเรียกเฮลิคอปเตอร์มาพาว่าออกนอกประเทศว่าอยู่ไม่ได้แล้วประเทศนี่
เวอร์กันไปใหญ่แล้วสงสัยดูหนังปล้นแบงค์บ่อยไปมั้งเนี่ย
นี่ สาธุ
ครับ
เอาไงดีอะ
เอ่อคือ
เออผมว่าอย่างนี้ดีกว่าครับคุณพลอยใสผมว่าเราคงต้องปลอบโกตันให้เขาใจเย็นก่อนดีกว่าครับ
ใช่เออใช่ เฮ้ย แล้วผีออกแล้วเหรอ
เออเออใช่ผีออกแล้วเหรอ
อ๋อออกแล้วครับคือผมขอให้เขาออกไปก่อนนะครับเพราะว่าผมจะมาช่วยคุณพลอยใสนี่ไงครับ
เวอร์
เค้กมาแล้ว
เฮ้ยไอ้เต้ยติ่งกล้ามโตยังไม่ทันได้รูปไอ้ตันออกมาเลยแล้วมึงไปเอารูปใครมาสแกนที่หน้าเค้กวะ
ก็รูปแฟนเขาเองอ่ะ เขารอไม่ไหวแล้วนี่เป็นไงน่ากินไหม
น่ากลัว อะไร
เฮ้ยไอ้ตันมองงุ่มง่ามไหมเบาเลยสิวะเทียนรุ่นนี้พิเศษนะเว้ย
เหรอ นี่มันเป็นเทียนรุ่นที่เป่ายังไงก็ไม่ดับใช่ไหมเนี่ย
ใช่เลยถูกต้องพวกเรานะอยากให้แกเป่าจนหมดลม
นี่นี่แล้วที่ลือสั่งซื้อยางอ่ะซื้อไปทำไมวะ
เออก็ยางรถกวงหมดสภาพก็โทรสั่งมาใหม่จริงงอ
แล้วที่ลือพูดกันว่าไปออกมาให้ได้เนี่ยเอาอะไรวะ
เออก็ไปเอารูปที่มึงบอกรอที่สุดบนบ้านมึงมาเพื่อมาสแกนลงหน้าเค้กสิไอ้งอ
นี่ถามจริงเหอะ คิดว่าพวกฉันเนี่ยจะเอาแกไปยิงแล้วก็ไปเผานั่งยางแล้วก็คิดไม่ดีไม่ร้ายกับแกหรือไง โอ้โห พวกเราพร้อมกันเลยน้อยใจ
ตัดฉันขอโทษนะ
เนี่ยนะไม่ต้องบอกก็รู้ว่าความคิดร้ายของโกตันแบบนี้มันเป็นเพราะใคร
เพราะเราอยู่แล้ว
แต่ก็ไม่สำเร็จ
เฮ้ยแต่ถึงยังไงอะนะ ฉันก็สามารถใช้อคติในใจโกตันเนี่ยทำให้เกิดเรื่องวุ่นวายได้
พวกขอโทษพวกลือจริงๆนะที่คิดว่าพวกลือจะลอบสังหารอัวแต่ที่แท้พวกลือเตรียมตัวจะทำสิ่งดีๆกับอัวจริงๆอัวขอโทษแต่อัวเนี่ยรักพวกลือทุกคนเลยนะ
วุ่นวายที่ไหนกันแล้วดูสิครับเนี่ยนะยิ่งทำให้พวกเขารักกันมากขึ้นกว่าเดิมซะอีกขอบใจมากนะ
โอ้ยแต่มันจะรักกันได้นานแค่ไหนจ้ะ คอยดูนะ ฉันจะปั่นให้มันเกลียดกันให้ได้ฮะ
โอ้ยเนี่ยชอบทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ เสียเวลาเล่นผีถ้วยแก้วหมดเลย
นะไหนบอกไม่อยากรู้ไง
ก็ แหม
ไม่อยากดูขาด
โอ้ย
เนี่ย
นี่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 ถ้าพี่พลอยสายอยากรู้จริงๆว่าว่าที่สามีของพี่ในอนาคตหน้าตาเป็นยังไงสำลีมีวิธีลองปะ
อีกแล้วเหรอ วิธีอะไรอ่ะ
มีความเชื่อกันว่า ถ้าปอกเปลือกแอปเปิลโดยที่ไม่ให้ขาดจากกัน แล้วมองเข้าไปในกระจก ใบหน้าของเนื้อคู่ของเราก็จะปรากฏขึ้น
แล้วถ้ามันขาดล่ะ
นอกจากจะไม่ได้แต่งงานแล้ว คนปอกยังเป็นบ้า เสียสติไปเลย พี่พลอยใสไม่ต้องกลัวนะมาถึงขั้นนี้แล้วเป็นสำลีสำลีก็ทำ ขอให้โชคดีนะพี่ แต่จำไว้เลยนะ ว่าห้ามขาดเด็ดขาด
ห้ามขาด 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 ห้ามขาดเด็ดขาดห้ามขาดห้ามขาดห้ามขาด
พลอยใส พลอยใสพลอยใสเฮ้ยพลอยใสเป็นอะไรอ่ะ
เปลือกแอปเปิ้ลอะเปลือกแอปเปิ้ลเห็นไหมเห็นไหม
เห็นเห็นเปลือกแอปเปิ้ลแล้วทำไมอ่ะ
มันขาด
เอามันขาดแล้วแล้วไงอะครับ
ฉันก็จะไม่ได้แต่งงานฉันก็จะขึ้นคานและฉันก็จะไม่มีสามี
นี่อย่าบอกนะว่าวิธีที่คุณจะเห็นหน้าเนื้อคู่เนี่ย
คือวิธีนี้เหรอ
ฉันเคยได้ยินมาว่าถ้าสาวๆอยากเห็นหน้าเนื้อคู่ของตัวเองเนี่ยนะจะต้องปอกเปลือกแอปเปิลอยู่คนเดียวในความมืดถ้าเกิดเปลือกแอปเปิลขาดจะขึ้นคาน
ฉันจะเป็นม้า
ก็เป็นอยู่แล้วนี่ต้องมีกลัวอะไรอีกทำไมอ่ะ
ไม่จริงอ่ะไม่จริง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 
คุณพลอยใส คุณพลอยใสครับคุณพลอยใสเป็นเป็นไรครับอย่าเพิ่งเสียสติไปนะครับ
เฮ้ย
คุณพลอยใสครับไม่ต้อง
พี่มะปล่อยมือพลอยใสปล่อยเลยปล่อยไม่เก่งกว่าบ้างหรือไงปล่อยมือดิปล่อยมือ
ครับไม่ต้องกลัวนะครับผมอยู่นี่
พลอยใส
พอกันเลย
ปล่อยมือดิเฮ้ยปล่อยมือดิ
ทั้งคนทั้งเทวดาพอกันเลย
ดิ
ไม่ต้องกลัวนะครับพี่
เอ้ยเอ้ย
มองโลกด้วยอคติ สิ่งที่มองเห็นจะบิดเบือนไปจากความเป็นจริง แต่ถ้าหากมองโลกด้วยสติ เราจะเห็นทุกอย่างอย่างเข้าใจ สาธุ
พี่เทวันช่วยด้วยครับ พี่เทวัน
เธอคือเทวดาเทวดาเทวดาคือเธอ